สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศรลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ คนเกิดวันพฤหัสนะครับ คนเกิดวันพฤหัส
ก็จะใช้
มาดูกันว่าดวงดีดวงร้ายของคุณนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ไปจนถึง หนึ่ง พฤษภาคมคือเรื่องอะไรนะครับ เริ่มจากดวงดีของคนเกิดวันพฤหัส อือหือ เป็นอีกคนหนึ่งที่ดวงดีดีนะครับ ดวงดีแล้วก็โดดเด่น ในหลายๆเรื่องนะ อันหนึ่งที่แน่ๆก็คือเรื่องการงานนะครับ น่าจะเป็นสัปดาห์ที่ คุณน่าจะทำอะไรก็ดูดีนะครับ หรือได้รับมอบหมายงานสำคัญนะครับ งานที่คุณต้องเข้าไปควบคุมด้วยตัวคุณเองนะครับ แล้วเป็นงานใหญ่ งานโปรเจกต์สำคัญ งานที่น่าจะนำรายได้ความสำเร็จมาให้กับคุณได้เป็นอย่างดีนะครับ เป็นสัปดาห์ที่ถ้าคุณที่เป็นสุภาพสตรี น่าจะทำงานเข้ากับคนที่เป็นสุภาพบุรุษได้ดีมากๆ เข้าขากับทีมงานที่เป็นผู้ชายได้ดี หรือได้รับความ ไว้วางใจจากเจ้านายที่เป็นผู้ชายที่ดีมากๆ แต่ถ้าในทางตรงกันข้ามคุณผู้ชายนะครับ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะครับ คุณก็เป็นช่วงสัปดาห์ที่ทำงานกับพวกบรรดาสุภาพสตรีได้ดีมากๆนะครับ อาจจะได้ เอ่อเจ้านายหรือผู้ใหญ่ที่เป็นสุภาพสตรีเข้ามาสนับสนุนให้ความช่วยเหลือนะครับ เรียกว่าเป็นสัปดาห์ที่หนึ่งเรื่องของงานดีมากๆ แล้วก็แต่คุณต้องเข้าไปควบคุมด้วยตัวเองนะครับ งานอาจจะยากสักนิดหนึ่ง แต่คุณทำได้อย่างดีและทำได้สำเร็จแน่ๆนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของความมีเสน่ห์ในตัวคุณนะครับ น่าจะเป็นสัปดาห์ที่คุณจะดูดี เตะตา ต้องเนื้อต้องตา ต้องตากับผู้คนนะครับ เรียกว่า ถ้าคุณโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะครับ มีเคล็ดอย่างหนึ่งว่านอกจากแต่งเนื้อแต่งตัวให้ดูดีเข้าไว้นะครับ เพื่อเสริมราศีนะครับ ปรับลุกรับทรัพย์นะครับ อันนี้อาจารย์รัตติแกชำนาญมากนะครับ ไปปรึกษาได้นะครับ ในในเพจนะครับของอาจารย์รัตนะครับ ปรับลุกรับทรัพย์นะครับ แล้วก็สิ่งที่คุณควรจะให้ความสำคัญคือเรื่องของทรงผมนะครับ หรือเผ้าผมเผ้านะครับ หรือส่วนที่เป็นศีรษะของคุณนะครับ ใส่หมวกทำผมให้ดูดีนะครับ เน้นเน้นหน่อยนะครับ มีโอกาสจะยิ่งรับโชคนะ ยิ่งเฮงยิ่งปังนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ แล้วก็มันน่าจะเฮงหลายเรื่องแหละ ทั้งการงานความรักนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องสุขภาพ แต่เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่า ด้านที่คุณคนที่เกิดวันพฤหัสต้องระมัดระวังคือเรื่องอะไรนะครับ เดี๋ยวคุณกันช่วยดูให้นะครับ
นี่ค่ะสิ่งที่คุณคนวันพฤหัสเราต้องระวังนะคะก็คือบางทีการงานที่คุณทำอ่ะผล
อืม
มันคืออาจจะต้องใช้เวลานานในการทำทำไปอย่างช้ามันอาจจะคุณอาจจะใช้เวลาในการทำงานมากไปอ่ะจริงๆมันควรทำให้เสร็จได้เร็วแต่คุณอาจจะแบบใช้ความละเอียดละออถี่ถ้วนศึกษาหาความรู้ว่าดูรายละเอียดเจาะจนแบบว่าบางทีงานมันล่าช้านะคะ
อืม อืม
หรือมันอาจจะหมายถึงว่า
ต้อง active หน่อยเนาะอืม
เออคุณอาจ
คงต้อง active หน่อยนะครับ
นะ ใช่ค่ะก็คือต้องทำให้มันกระฉับกระเฉงมากกว่านี้นะคะแล้วก็บางทีมันอาจจะเป็นอาทิตย์ที่คุณรู้สึกว่าคุณจนจนนะคุณจะต้องประหยัดกระหมิดกระแหม่อาจจะเป็นเพราะว่าพอเอ่อ
อืม
work from home แล้วก็มีการที่แบบว่าบริษัทบางบริษัทก็อาจจะมีการลดเงินเดือนให้เงินตามวันจริงที่เข้ามันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเงินทองอาจจะแหมทำไมฉันมันถึงรู้สึกต้องมัธยัสถ์เหลือเกินภายในอาทิตย์หน้านะคะ
อืม
แล้วมันก็อาจจะหมายถึงสุขภาพของคุณที่คุณรู้สึกว่ามันอ่อนแรงไร้เรี่ยวไร้แรงแล้วก็คือ
อืม
อาจจะไม่ค่อยกระตือรือร้นซึ่งไอ้การที่คุณไม่ค่อยมีเรี่ยวไม่มีแรงความรู้สึกแบบนี้แหละมันอาจจะทำให้แบบเวลาคุณทำงานแล้วคุณทำเชื่องช้าทำงานไม่ค่อยแบบ
อืม
active ก็เป็นไปได้นะคะดังนั้นก็คือเอ่อสิ่งที่ต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งก็คือระวังการ
อืม
ลื่นล้มสุขภาพนะคะอาจจะรู้สึกว่า เอ่อไม่กระฉับกระเฉงใช่ไหมคะแล้วก็ระมัดระวังในการเดินที่มันอาจจะลื่นล้มได้ตอนกลางค่ำกลางคืนนะคะ
อืม ก็เรียกว่าเป็นสัปดาห์ที่อาจจะงงงเงื่อนเงื่อนหน่อยเนาะคุณที่เกิดวันพฤหัสถ้างั้นพยายามสะบัดแข้งสะบัดขานะครับแต่ก็ระวังสะดุดหกล้มอย่างที่คุณการบอกด้วยแล้วกัน ทำตัวให้กระฉับกระเฉงนะครับเพราะว่าถ้าคุณยิ่งทำตัวสดใสนะครับแล้วก็มีชีวิตชีวาคุณจะเฮงมากๆเนาะ นะครับ ไพ่ไพ่ขึ้นมาบอกอยู่แล้วนะครับงั้นอย่าทำในด้านที่มันเป็นด้านตรงกันข้ามกับความกระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยนะครับและถึงแม้ว่าจะเจองานยากงานลำบากแค่ไหนแต่คุณทำเอาอยู่แน่ๆถ้าทำได้ดีนะครับก็ขอให้คนเกิดวันพฤหัสโชคดีนะครับ